บ้านคลองบางรักใหญ่ หมู่ที่ 3 ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี
ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน บ้านคลองบางรักใหญ่หมู่ที่ 3 เป็นหมู่บ้านที่เป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท ด้วยสภาพภูมิศาสตร์ของหมู่บ้านเป็นที่ราบลุ่มภาคกลาง มีแหล่งน้ำธรรมชาติคือคลองบางรักใหญ่คลองลัดทำให้มีชื่อเรียกว่าบ้านคลองบางรักใหญ่ การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต โดยเริ่มต้นที่ครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน ในกรณีที่บ้านจัดสรรก็จะปลูกในกระถางเป็นต้น มีการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารของครัวเรือน เช่น ไก่ ปลา กบ หรืออื่นๆ ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือนพอที่จะทำได้ มีการแปรรูปผลผลิตในบ้าน เพื่อเป็นการถนอมอาหารและใช้ประโยชน์ในครัวเรือนในรูปแบบต่างๆ การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน บ้านคลองบางรักใหญ่ มีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบถูกสุขลักษณะ ดำเนินการจัดเก็บโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่ รณรงค์ทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนด้วย
มีการจัดสุขลักษณะในบ้าน โดยการจัดบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคและพาหะนำโรค เช่น รั้วกินได้ ไม้ดอกไม้ประดับ สะดวกปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ประกอบอาชีพ
มีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่า ประหยัดและเกื้อกูลกัน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม 1. ปฏิบัติศาสนกิจ พิธีและความเชื่อเป็นประจำ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สำหรับชาวคลองบางรักใหญ่ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก มีการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา และร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของชาติอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา การออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงในรูปแบบต่างๆ เป็นประจำ ชาวบ้านคลองบางรักใหญ่ มีการออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพ เพื่อสุขภาพทางร่างกายที่แข็งแรง โดยมีการรวมตัวกันเพื่อออกกำลังกายเต้นแอโรบิก มีระบบบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ กลไกขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชนปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีผลการดำเนินงาน ด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ มีและใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่น ข้อมูลจปท ข้อมูลกชช2ค ได้นำผลการจัดเก็บข้อมูลจปทและข้อมูลกชช2คมาใช้ในการบริหารจัดการและขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในทุกๆด้าน มีและใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการชุมชนและพัฒนาชุมชน โดยเป็นแผนชุมชนที่เกิดจากการมีส่วนร่วม และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านที่ครอบคลุมทุกมิติ มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสารระหว่างกันโดยมีไลน์กลุ่มเพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสารของทางราชการ เพื่อไปประชาสัมพันธ์ต่อให้ชาวบ้านได้รับทราบข้อมูล และมีศูนย์ดิจิทัลชุมชนหมู่ที่ 3 ตั้งอยู่ที่กศน.ตำบลบางรักใหญ่ สมาชิกในชุมชนมีส่วนร่วมวางแผนตัดสินใจในการดำเนินโครงการต่างๆ จะมีการประชุมประชาคมในหมู่บ้านว่าชาวบ้านต้องการอะไร มีส่วนร่วมในการคิดวางแผนตัดสินใจทุกๆขั้นตอน มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพ ผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน มีกลุ่มอาชีพที่ดำเนินงานและประสบความสำเร็จ คือกลุ่มอาชีพเช่าชุดและเครื่องแต่งกายบ้านประคองสุข เป็นกลุ่มในชุมชนที่เป็นที่รู้จักสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน มีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล มีกองทุนหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อประกอบอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ พึ่งพาตนเองและสามารถส่งผลให้ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่ในระดับพออยู่พอกิน โดยให้ความสำคัญแก่ครัวเรือนที่มีการพัฒนากิจกรรม การพึ่งพาตนเอง ทำกิน ทำใช้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และมีการออม มีโครงการกิจกรรมริเริ่ม สร้างสรรค์หรือเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน ได้เข้าร่วมกิจกรรมตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการร่วมกับโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการบูรณาการภาคีเครือข่ายในพื้นที่อย่างเข้มแข็ง โดยได้นำนโยบายสานฝันปันสุข ซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้มาขับเคลื่อนในหมู่บ้าน